สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับใบหลิวรีวิวแล้วนะคะ วันนี้หลิวจะพามารีวิวตัวนี้เลยนะคะ ที่เพิ่ง sample ไปรุ่นนี้นะคะ ที่ลูกค้าเห็นคือแต่งค่อนข้างเต็มมากเลยนะ ทั้งกระจังหน้าชุดแต่งรอบคันล้อแม็กแล้วก็มีด้านหลังอีกเนาะเริ่มกันเลยว่าแต่งอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ นี่ ที่เห็นชัดเจนเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะ แล้วก็มีลิ้นแดงนะ ตัวนี้หลิวเคยรีวิวไปแล้วรอบนึงนะคะ ว่ามันไม่สามารถใช้งานลากดึงได้จริงๆนะลูกค้า แต่ว่าสามารถเอามาแต่ง เหมือนแต่งเพื่อความสวยงามมาได้นะคะอ่ะถัดมานะคะจะเป็นตัวโลโก้นะคะ Titan Sport นะคะ สีดำเงาตัดกับสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ก็ดูดุดันขึ้นไปอีกนะคะดำขาวเนาะ อ่ะและนี่ค่ะไฮไลท์นะคะ เป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำเงานะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบพ่นสีนะคะ ลูกค้า แต่ว่าที่มันผ่านมาที่เรารีวิวจะเป็นแบบครอบนะ ก็คือมันจะไม่ได้เต็มทั้งอันนะคะ แต่ถ้าพ่นสีเนี่ยก็คือเต็มทั้งอันเลยเนาะ ด้านข้างนะคะ อันนี้เพิ่มเข้าไปนะคะ จะเป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดใหญ่เข้ามาเลยเนาะ พร้อมเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กรุ่นนี้เป็นลายใหม่นะคะ ลูกค้าที่ยังไม่ได้มีรีวิวเลยเนาะ ปกติที่หลิวรีวิวเนี่ยจะเป็นแบบว่าแม็กที่เป็นก้านยาวๆเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีอันรุ่นนี้มันก็จะมีไอตัว ที่เป็นลายตรงนี้นะคะ เพิ่มเข้ามาเป็นยางมอนสเตอร์อีกแล้วค่ะลูกค้า แล้วก็สเปคยางนะคะ รุ่นนี้เนี่ย265/60นะคะ R18 นะ เป็น เหมือนสเปค ค่อนข้างจะยอดนิยมเลยเนาะ โอเค ไปดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างเนี่ย ที่เราเห็นนะคะ จะเป็น ไม่ใช่การครอบนะคะลูกค้า อันนี้ก็ทำสีเหมือนกันเป็นสีดำเงานะคะ ปกติจะเป็นสีโครเมียมนะคะ นี่ ด้านข้างแล้วก็เพิ่มมาอีกนะคะ อันนี้ที่พลาดไม่ได้เลย เนาะทุกคลิปนะคะ ก็คือคิ้วกันสาดนะคะ และในส่วนของเบ้ามือจับที่เป็นสี ดำเงานะคะ ไททันแบบนี้นะคะ อันนี้หลิวก็รีวิวมาหลายคลิปแล้วเหมือนกันเนาะ มาดูด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในรุ่นนี้เป็นเกียร์ออเกียร์ manual เนาะ นี่นะคะ ภายในนะคะ ก็คือ นี่ค่ะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ นี่ นะคะ นี่มีกล้องมองภาพ รอบคันด้วยนะคะ สามารถควบคุมจากพวงมาลัยได้เลยนะเพราะมันจะขึ้นบนหน้าจอแอร์เป็นแอร์ ออโต้นะคะ นี่ รุ่นนี้นะคะเป็นเบาะหนังค่ะลูกค้า โอเค เป็นตัว push start แล้วเนาะโอเค มาดูด้านหลังกันบ้าง นี่ด้านหลังนะคะ พื้นที่ก็ที่รีวิวไปเกือบทุกคลิปเลยนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นเบาะหนังนะคะ จะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็มีช่องเอาไว้ชาร์จไฟตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดดูเผินๆอาจจะละม้ายคล้ายคลึงกับตัว Athlete นะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่ใช่รุ่น Athlete นะคะ แต่ว่าอยากได้ feel การติดตั้งที่เหมือน Athlete นะคะ ก็คือจะเพิ่มสติกเกอร์ลายโคนเข้าไปนะ สติกเกอร์เนี่ยสามารถเลือกแบบได้ว่าลูกค้าอยากได้แบบที่จะเป็นสกรีนชื่อตัวเองก็ได้ ชื่อแบรนด์ตัวเอง หรือชื่อร้านค้าตัวเองนะคะ หรือว่าจะเป็น signature ของตัวเองก็ทำได้เนาะ อันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นไททัน Athlete นะคะดำแดงขาวนะคะ ก็คือตัดกันแบบนี้ทั้งคันเลยเนาะ โอเค ด้านข้างจะเป็น roll bar นะคะ ตัว roll bar ของ Outlander นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มี กระบะ liner นะคะ ของแท้จากมิตซูมอเตอร์เลยเนาะ ด้านหลังค่ะ จะเป็นกันตัวกันชนหลังนะคะ ตรงนี้ลูกค้าจะเรียกกันว่าเป็นหัวบอลเนาะ เอาไว้ เหมือน ลากจูงได้นะคะ เป็นของแบรนด์ Outlander นะคะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ และอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ก็คือข้างในมันก็จะมีกิมมิคเล็กๆ ก็คือจะเป็นเหมือนลายไททันนะคะ บางๆตรงนี้เนาะ โอเคสำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นดอกเบี้ย 0% นะคะ อยากได้ดอกถูกๆ ก็คือเป็นดอกเบี้ย 0% นานสูงสุด 72 งวดนะคะ 72 งวดเนี่ยก็คือ 6 ปีเลยนะคะ ลูกค้าหรืออยากได้แบบแต่งเต็มแบบนี้ก็ทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ มีเงินดาวน์เท่าไหร่ก็ หรือจัดให้ได้นะคะ ทุกเงื่อนไขที่ลูกค้าต้องการเนาะเป็นเงื่อนไขที่เป็นไปได้ขายได้ด้วยนะ โอเค รุ่นนี้นะคะที่หลิวรีวิวนี้เป็นรถนะคะ เฉลยเลยว่าเป็นรถรุ่นกระบะไททัน 4 ประตูนะคะ รุ่น GT เกียร์ธรรมดาราคา 883,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาติดต่อสอบถามกันก่อนได้เนาะเอาแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าหลิวจะมารีวิวรถรุ่นไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจหลิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย